อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับนักเรียนครับวันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับวิชาฟิกนะครับเรามาอ่านนะครับสุเราะห์อัลฟาติฮะห์พร้อมกันก่อนเพื่อความสิริมงคลครับผมอัลฟาติฮะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ดังๆนะครับผม อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนอามีน อามีนศอดะกัลลอฮุอะซีมนะครับเรามาเริ่มนะครับก่อนที่เราจะเรียนเนี่ยอย่างน้อยเราเริ่มด้วยพระนามของอัลลอฮ์แล้วก็จบนะครับด้วยกับความบารอกัตสิริมงคลนะครับโอเควันนี้นะครับนักเรียนครูจะมาสอบถามนักเรียนนิดหนึ่งว่าในชีวิตของเราเนี่ย มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีครูถามก่อนมีใครบ้างครับมนุษย์บนโลกนี้ที่ว่าดีที่สุดมีไหม เลวที่สุดมีไหม ใครบ้างครับไม่เคยทำชั่วมี ใครบ้างไม่เคยทำดี นะครับดังนั้นมนุษย์ของเราเนี่ยก็จะมีทั้ง ดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปนะครับวันนี้ครูจะมาสอนนะครับเกี่ยวกับ การละหมาดหนึ่งที่จะมาได้ปลดปล่อยหรือได้มาปลดบาปของเรา พอจะเดาได้ไหมว่าละหมาดนั้นคือละหมาดอะไรครับ สุนัตอะไร ตัสเบห์ เก่งมากครับผมโอเคครับละหมาดสุนัตตัสเบห์เนี่ยครูบอกก่อนเลยนะครับมีทั้งหมดกี่รอกอัตพอจะรู้ไหม สอง นอกจากสองมีอีกไหม สี่ โอเคครับละหมาดสุนัตตัสเบห์นะครับไม่ผิดนะจริงๆมีอยู่สี่ แต่วิธีการละหมาดถ้าเราละหมาดกลางวัน ละหมาดทีเดียวเลยสี่รอกอัต แต่ถ้าละหมาดกลางคืนยังไงครับ สองแล้วก็สอง ทีเนี้ย นะครับในหะดีษท่านนบีก่อนเราจะเรียนอย่างน้อยเรามารู้ก่อนว่าเอ้ยครูแล้วที่บอกว่ามันไถ่บาปไถ่บาปบาปอะไรบ้างล่ะนะครับมีหะดีษท่านนบีบอกว่า เอาไหม ฉันจะบอกท่าน เกี่ยวกับสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุด นะครับ ที่จะสามารถมาปลดบาปทั้งบาปเก่า บาปใหม่บาปเล็กบาป ใหญ่บาปที่เรามอง และบาปที่เรามองเห็นทั้งเห็นทั้งไม่เห็นรวมทั้งหมดกี่บาปครับ6 บาปนะครับละหมาดนั้นก็คือละหมาดสุนัตตัสเบห์ ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะ มาสอนเรื่องวิธีการละหมาดนิดหนึ่งว่าเราต้องอ่านอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะละหมาดตอนเช้านะหมายถึงว่าช่วงกลางวันนะครับถ้าเพราะว่าหนึ่งถ้าเรากลับบ้านเราละหมาดได้กลางคืนเป็น2รอกาตให้สลาม1ครั้ง2รอกาตให้สลามอีก1ครั้งแต่ถ้าเป็นกลางวัน4รอกาตทีเดียวเลยให้สลาม1ครั้งนะครับทีนี้ในละหมาดนี้ครับเดี๋ยวอ่านตามครูนะครูจะสอนนะครับเดี๋ยวดูบทนี้พร้อมๆกันแป๊บหนึ่งนะ เราให้เรากล่าวอ่านเนียตเนียตหมายถึงก่อนที่เราจะละหมาดอัลลอฮฺอักบัร ให้เราเนียตก็คือนึกในใจนะครับอ่านพร้อมว่าอุซอลลี อุซอลลี ซุนนะตัน ตัสเบีย อาร์บาอา รอกาติล ลิลลาฮิตะอาลา ถ้าเราอ่านภาษาอาหรับเราจะไม่ได้ ให้เราอ่านภาษาไทยได้ไหม ได้ครับให้เนียตว่าข้าพเจ้า ละหมาด สุนัตตัสเบห์4 รอกาต เพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา เนี่ยตอนอย่างนี้นะวิธีการนะก่อนเราเปิดคลิปนะครับเนี่ยอัลลอฮ์พอเราอัลลอฮ์ปุ๊บ เรานึกในใจเลยข้าพเจ้าละหมาดสุนัตตัสเบห์4 รอกาตเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาอูอักบัร ให้จบ ให้เริ่มหลังจากอัลลอฮ์ให้จบก่อนตัวรอหรือว่าบัร นะครับที่เราเนี้ยต้องเสร็จก่อนนะครับโอเคทีนี้ถามว่าในละหมาดนี้อ่านอะไรบ้างนักเรียนเดี๋ยวครูจะให้ดูกรรมอ่านนะ นี่ นะเป็นภาษาอาหรับเห็นไหมครับ โอเคมันอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยเดี๋ยวค่อยซูมเอานะครับในละหมาดเนี่ยเราละหมาดสี่รอกาตวิธีการละหมาดก็คือว่าหนึ่งพอเราอัลลอฮฺอักบัรปั๊บนะครับครั้งแรกเลย ก่อนที่เราจะอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ก็คืออ่านว่าอิฟติตาถ้าไม่ได้ บาปไหม ละหมาดใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ไม่เป็นไรครับอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ปุ๊บ ที่เราอ่านเมื่อกี้ครับอ่านเสร็จปุ๊บเราต้องกล่าว15ครั้ง ตอนหลังจากจบซูเราะห์ นะครับพอจบอ่านฟาติฮะห์เสร็จปุ๊บต้องจบกุลก่อนก็ได้กุลไหนก็ได้กุลฟะลักกุลนาดกุลฮูแต่ว่าใน4รอกาตอ่านสัก2กุลก็พอแล้วแล้วอีก2รอกาตอ่านฟาติฮะห์แล้วก็ตามด้วยกับอันนี้ครับที่ต้องอ่านพร้อมกันนะซุบฮานัลลอฮ์ วัลฮัมดุลิลลาห์ วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร ลาฮาวลาวะลากู วะตะอิลลาบิลลา อินอาลี อินอาซิม สมมุตินะถ้าเราไม่ได้ให้อ่านครึ่งหนึ่งก็ได้ครับลองอ่านดูครับลองอ่านดูที่ครูไม่อ่านนะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังก่อนนะซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร แค่นั้นก็ได้โอเคลองอ่านดูครับ3 4 วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรโอเค ทุกคนเป็นแล้วพอเป็นแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยง่ายๆเลยครับ พอตอนรอกอัต1 2 3 4นะทุกรอกอัตเลยจะเหมือนกันหมดพออ่านอัลลอฮฺอักบัรอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้วก็อ่านสุเราะห์สั้นๆสักสุเราะห์หนึ่งเสร็จปุ๊บให้เราอ่านเลยครับก่อนที่เราจะลง ไปท่าต่อไป ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลียลอะซีม15 ครั้ง พอลงตอนนี้อัลลอฮฺอักบัร ปั๊บ ซุบฮานะร็อบบิลอาซีมวะบิฮัมดีปุ๊บไงเราก็ต้องต่อยครับอ่านอย่างนั้นอีก10 ครั้งพอขึ้นมาปุ๊บก่อนลงปั๊บซะมีอัลลอฮุลิมันฮะมิดะร็อบบะนาละกะฮัมแล้วก็อ่านซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์10 ครั้ง พอตอนลงไปปุ๊บ10ขึ้นมาปุ๊บ10ลงไปก็มีอีกครั้งหนึ่ง10ก่อนขึ้นมาก็10พอ10ปุ๊บขึ้นมารวมเป็นรอกอัตหนึ่งกี่ครั้งครับ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ50ไม่ยังไม่ถูกครับเท่าไหร่70เกือบเลยครับ70เท่าไหร่75เก่งมาก พอมันครบ4รอกอัตรู้ไหมจะได้กี่ครั้ง จะได้กี่ครั้ง75คูณ4ได้เท่าไหร่75บวก2เป็น150เป็น300เก่งมากครับดาวุฒอัลพิสิทธิ์นะครับทั้งหมดเราละหมาด4รอกอัตก็จริงแต่เราจะได้ซิเกตทั้งหมดกี่ครั้งนะ300 ครั้งพอ300 ครั้งเสร็จปุ๊บถามว่านานไหมละหมาด นานอย่างน้อยๆนะ20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยววันนี้ครูพา อุปกรณ์มาแล้วครับอันนี้เป็นผ้าละหมาดของผู้หญิงครับนี่จะเป็นผ้าคลุมนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระโปรงนะครับ อันนี้คือ ผ้าเสดาผ้าเอาไว้ใช้ในการ ละหมาดนะครับผมถ้าเราไม่มีผ้าเราไปที่อื่นเราละหมาดได้ไหม ได้ครับโอเคทำให้ละหมาดบาปไหม บาปนะโอเคอ่ะส่วนอีกตัวครับนี่เป็นของเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าอะไรครับนี่ เสื้อโต๊บนะครับเสื้อโต๊บนะครับนี่ไว้ใส่ละหมาดเราพยายามใส่เสื้อผ้าที่ไม่มีรูปภาพไม่มีลายนะครับดีที่สุดนะครับแล้วก็นี่เป็น อะไรครับ หมวกหรือว่า กะปิยอนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ง่ายๆเลยครูขอตัวแทนก่อนผู้ชาย4คนเป็นอิหมัมละหมาด1คนแล้วก็ตามเป็นมะมุม3คนขอผู้หญิงด้วย3คนครับใครเป็นตัวแทนบ้างครับอ่ะยกมือหน่อยยกมือหน่อย อาเดล อาลิฟินบิลาฟินแล้วก็ชลุทรครับออกมาเลยครับนี่ผู้ชายผู้หญิงมีไหม สีกัญญาสัญญาแล้วก็สีการครับลุกขึ้นมาเลยแล้วเดี๋ยวเราให้แต่งตัวก่อนนะโอเคมาเลยครับมาเลย แต่งตัวเลยแต่งตัวเลยให้เราจะทำการละหมาดแบบเขาว่ายังไงนะ เอาเลยเลยไม่เป็นไรเราใส่นี้เราใส่นี้ โอเคครับใส่เลยครับ แล้วเดี๋ยวใส่หมวกด้วย โอเคมาเลยผู้หญิงครับเอาเลย นะครับเราจะ test ก่อนที่เราจะไปละหมาดจริง
จะเอาสีเขียวมันน่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาสีไหนได้เอาเลย
ไอ้วินดาพี่ตัวได้ไหมวะ
ฮะ ไม่เป็นไรได้โอเคครับแต่งตัวเลยแต่งตัวเลยไหนอิหมัมต้องใส่หมวกด้วยอิหมัม อิหมัมเอาใส่หมวกเอาหมวกนี้ไหมเอาหมวกนี้ไหม โอเค
อันนี้ของกูอีกว่า
เอาอย่างนี้เหรอได้ดีเอาดูว่าอันนี้อันไหนใหญ่กว่า
ไม่รู้
โอเค ทีนี้เดี๋ยวนะครับเราจะ ทดลองก่อนในเบื้องต้นให้รู้ว่าอ่านอะไรบ้างนะครับ เอาหมวกนะคนหนึ่งใส่ได้ไหมชิดใส่ได้ไหม
งั้นนั้นไหนใหญ่วะ
นี่ใหญ่กว่าใส่นี่ เอาเลย ทีนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะจะบอกว่า นะครับในดิสนี้เนี่ยอย่างน้อยๆ นะครับท่านนบีบอกไงรู้ไหมระหว่างรอเพื่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งได้ยัง อีกคนนึงโอเคมาไม่ต้องเขินเลยอะไรเอาจริงๆเลย เอาอิหม่ามไปปูไป อันนั้นเล็กอันนั้นเล็กเดี๋ยวหล่น โอเคมาเร็ววันนี้เอานี้เลย เอา อิหม่ามยืนตรงนู้นเลยนะครับคิบลัตจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับเราจะทิศตะวันตกนะ ได้ ครับเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอานี้เราไปพื้นนี้ ครับนักเรียน นะครับมาดูเพื่อนด้วยเดี๋ยวถ้าทำไม่เป็นเดี๋ยวมีปัญหานะบอกเลยครูคะแนนนะครับเพราะกูจะสอบด้วย โอเค โอเคถอยหลังมาอีกก็ได้ถอยหลังมาอีกมาผู้ชายมาเดี๋ยวถอยหลังมาอีกถอยหลังมาอีกนิดหนึ่ง โอเคสองผืน ได้ครับได้ครับกี่คนครับไปเลยไปเลยเอานี่เอา สาธิตสาธิตครับสาธิตเราแค่สาธิตโอเค โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผู้หญิงอยู่นี่นะ ไอ้เพื่อนไอ้อยู่ตรงกลางก็ได้โอเค นะครับนี่ครับเราจะสาธิตให้ดูก่อนนะ โอเคทีนี้ อ่านตามครูนะอิหมัม เดี๋ยวนำละหมาดนะ โอเคนะ ดูเพื่อนไว้ ขยับมาครับขยับมาโอเคอิหมัมเริ่มนะเดี๋ยวจะละหมาดอัลลอฮ์ดูดิ ตามครูครับอัลลอฮ์ เราค้างไว้เลยข้าพเจ้า ละหมาดสุนัตตัสบีห์ สี่รอกาต เพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา โออักบัร โอเคทีนี้อิหม่ามเขาจะอ่านเบานะไม่ได้อ่านดังดังนั้น นะครับเราอ่านตัวเอง สุเราะห์แรกอ่านสุเราะห์ฟาติฮะห์สุเราะห์สองอ่านกุลยาก็ได้กุลยากาฟิรูนพอเสร็จปุ๊บครับอ่านตามครูครับซุบฮานัลลอฮ์ วัลฮัมดุลิลลาห์ วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร ลาฮาวลาวะลากู วะตะอิลลาบิลลาห์ อินอาลีนะซีม 15 ครั้ง นะครับเราก็อ่านไปพอครบ15 ครั้งอัลลอฮฺอักบัรอิหม่ามครับลงไปเลย ตามอิหม่ามเลยครับตามอิหม่ามปั๊บทีนี้ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมวะบิฮัมดี พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บเราอ่านเลยครับซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรกี่ครั้ง กี่ครั้งนะ10 ครั้งเก่งมากครับซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะขึ้นมา ร็อบบะนาวะละกัลฮัมดุทีนี้อ่านต่อกี่ครั้ง10 ครั้งอ่านดังๆครับอ้าว ซุบฮานัลลอฮ์พร้อมกันพร้อมกัน เราด้วยเราด้วย อิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรกี่ครั้ง พอ10 ครั้งเสร็จปุ๊บอิหม่ามลงเลยครับลงเลย อัลลอฮ์วัดลงตามครับ ตอนที่เรารุโกะเนี่ยสุยุดแบบนี้สุยุดนะเรียกสุยุดกี่ครั้ง10 ครั้ง อิหม่ามขึ้นมา ขึ้นมาปุ๊บพอนั่งแบบนี้อ่านกี่ครั้ง10 ครั้งอิหม่ามลงไปต่อ กี่ครั้ง อิหม่ามขึ้นมา แต่ยังไม่ต้องขึ้นนั่ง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 ก่อน นั่ง นั่งปุ๊บก่อนขึ้น ทุกรอกาตกี่ครั้ง10 ครั้งพอเสร็จ10 ครั้งอิหม่ามครับขึ้นรอกาตต่อไป นะครับโอเคเนี่ยครับ เราต้องทำแบบนี้ทั้ง4รอกาตรอกาตหนึ่งมีทั้งหมดกี่ครั้งครับ75 ครั้ง รวมแล้ว ได้ทั้งหมด300 ครั้งครับอิหม่ามลงไปนั่งอัตตยาเลย อัลลอฮฺอักบัร ลงไปนั่งอัตตยาเลย นะครับสุดท้ายปุ๊บนะครับเมื่อให้สลาม นะครับเนี่ยก่อนให้สลามก็กี่ครั้งครับ10 ครั้งนะครับเราจะ15 ตอนหลังจากอ่านสุเราะห์ตอนแรกเท่านั้นเองครับอิหม่ามให้สลามครับเสร็จเลย ครับให้สลามพร้อมด้วยอิหม่าม แล้วทีนี้ปุ๊บก็ดูอาเช่นอ่านดูอาพร้อมกันครับง่ายๆเลยครับสั้นร็อบบานาอาตินา ฟิดดุนยาฮะซะนะ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะ วะกินาอะซาบันนาร์ โอเค อามีนปรบมือให้กับเพื่อนด้วยครับโอเค นะครับแล้วก็เก็บผ้า นะครับนี่เป็นการสาธิตนะครับดังนั้นเนี่ยโอเคช่วยเก็บผ้าก่อน นะครับแล้วไปนั่งเรียบร้อย นะครับนี่เป็นชุดในการละหมาดผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับผมขอดิษ นั่งให้เรียบร้อยครับศักดิทัศน์ ณัฐวุฒิ นะครับ โอเคอ่ะเก็บป้ายเรียบร้อย โอเคครับ อ่ะ ฟังนะ ฮะดีษนบีบอกว่าอีกนะเดี๋ยวให้เพื่อนนั่งเรียบร้อยก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวกูจะถามนิดนึงนะ แล้วใส่รีบใส่ก่อน รุงรังหมดเลยทีนี้ อ่ะนะครับเก็บด้วยแขวนด้วยแขวนด้วย นั่งให้ดีครับอย่าคุยอย่าโม้ก่อนเดี๋ยวกูถามนะถามคนนี้ เดี๋ยวกูถามเลย ไม่รู้แหละกูถามเดี๋ยวกูถาม ง่ายๆเองไม่ยากไม่ยากอ่ะกูถามครับ ละหมาดที่เราทำเมื่อกี้คือละหมาดอะไรครับอับดุลกอดิร ละหมาดอะไรสุนัตอะไร สุนัตอะไร ตัสอะไรตัสอะไร ตัสแบะ ณัฐวุฒิมีกี่รอกาต กี่รอกาตเมื่อกี้ที่เขาละหมาดกี่รอกาต สี่รอกาตครับผมอ่ะแล้วทีนี้ในละหมาดสุนัตตัสแบะสี่รอกาตเนี่ย นะครับ วิตรุตลบล้างบาปอะไรบ้าง บาปเล็กบาปใหญ่ บาปไม่เห็นบาปที่เห็นบาปอะไรอีก บาปที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เขาเรียกบาปอะไร บาปเก่ากับบาปใหม่ทั้งหมดกี่บาปครับ6 บาปทีนี้ครูถามอีก อย่างน้อยถ้าเราทำได้ต้องละหมาดทุก วันแต่ถ้าทุกวันไม่ได้สัปดาห์ละหนึ่ง ถ้าสัปดาห์ครั้งไม่ได้ปีละหนึ่ง ถ้าปีละครั้งไม่ได้ในชีวิตต้องได้สักครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะได้ ลบล้างบาปนะครับโดยกับอัลลอฮ์ดังนั้นเราต้องบริสุทธิ์ใจด้วยถ้าเราละหมาดโดยไม่บริสุทธิ์ใจถามว่าบาปเราจะลบไหม นะครับไม่นะครับแล้วก็วันรอเรานั้นเป็นเรื่องของอัลลอฮ์เรานั้นมีหน้าที่ปฏิบัตินะครับโอเควันนี้เดี๋ยวก็ครูขอจบคาบนี้ก่อนเดี๋ยวคาบหน้าเราจะไปปฏิบัติละหมาดจริงกันที่ห้องละหมาดโอเคไหมครับ อ้าววันหน้าบอกฉัน
เอตาเอกิยามัน
โอเคครับผมอ่ะไปแล้วครับไปเลย
อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร สมิอัลลอฮุลิมันฮามิดา อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ผมครูอนนท์ตุหายครับเป็นครูสอนกลุ่มหลักสูตรอิสลามศึกษาแบบเข้มโรงเรียนเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาสอนในรายวิชาอัลฟิกฮฺให้กับนักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่2/3นะครับซึ่งในวิดีทัศน์ที่ผมได้นำเสนอไปนั้นนะครับผมได้สอน นะครับหน่วยที่2เรื่องการละหมาดสุนัตตัสบีฮ์นะครับซึ่งเป็นการละหมาดที่มีผลบุญมากมายเกี่ยวกับการสำนึกผิดนะครับให้กับนักเรียนซึ่งนะครับในเทคนิคกระบวนการสอนของผมนั้นนะครับจะใช้วิธีการสาธิตการสอนในเบื้องต้นโดยนะครับสาธิตโดยการให้นักเรียนที่อยู่ในห้องนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นผู้ร่วมสาธิตในการละหมาดสุนัตตัสบีฮ์ในเบื้องต้นและก็ใช้สื่อการสอนโดยผ่านวิดีทัศน์ YouTube เกี่ยวกับการละหมาดสุนัตตัสบีฮ์ว่าละหมาดอย่างไรแล้วก็มีอีกหนึ่งสื่อก็คือ สื่อการเรียนการสอนแบบ เอกสารนะครับเพื่อที่จะแจกให้นักเรียนในการท่องจำคำกล่าวละหมาด นะครับผมก็ถือว่าในห้องเรียนนะครับมีการโต้ตอบของนักเรียนมีการ ให้ความร่วมมือของเรียนเป็นอย่างดีแล้วก็นักเรียนทุกคนนั้นสามารถที่จะ ได้ พูดคุยได้แลกเปลี่ยนนะครับมีการสอบถามเป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นขั้นนำบทเรียนขั้นเข้าสู่บทเรียนหรือว่าสรุปบทเรียนนะครับเมื่อมีการจัดการเรียนการสอนเสร็จนะครับผมก็ได้นำนักเรียนนะครับไป สถานที่จริงปฏิบัติจริงโดยการละหมาดสุนัตตัสบีฮ์แบบจริงๆและมีการเก็บคะแนนด้วยนะครับแล้วก็มีให้นักเรียนเนี่ยเป็นผู้นำละหมาดเอง นะครับโดยนำเพื่อนในห้องเรียนด้วยนะครับก็ถือว่านักเรียนนั้นให้ความร่วมมือและก็ออกมาอย่างดีนะครับในการปฏิบัติละหมาดสุนัตตัสบีฮ์นะครับผมส่วนปัญหาอุปสรรคนะครับในการเรียนการสอน นะครับ เกี่ยวกับการละหมาดสุนัตตัสบีฮ์ก็มีบ้างเล็กน้อยในเรื่องของการกล่าวนะครับคำกล่าวของการละหมาดสุนัตตัสบีฮ์บาง ช่วงก็ถือว่า จำได้ค่อนข้างยากแต่สุดท้ายแล้วนะครับนักเรียนทุกคนก็สามารถที่จะจำได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำให้การละหมาดนั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่นครับผมก็และเทียบกันนั้นนะครับการละหมาดสุนัตตัสบีฮ์นี้แรงบันดาลใจสำคัญเลยก็คือว่าในเรื่องของคุณค่าและผลบุญของมันนั้นยิ่งใหญ่มากเพราะว่ามันสามารถลบล้างทั้งบาปเล็กบาปใหญ่บาปเก่าบาปใหม่บาปซ่อนเร้นและบาปเปิดเผยได้ด้วยนะครับนี่เป็นแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนนะครับการละหมาดสุนัตตัสบีฮ์และนักเรียนนั้นก็สามารถที่จะนำกลับไปปฏิบัติที่บ้านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรายวันหรือสัปดาห์ละ1ครั้งหรือไม่ก็เดือนละครั้งหรือไม่ก็ปีละครั้งหรือไม่ก็1ครั้งในชีวิตก็ถือว่าศาสนานั้นส่งเสริมให้กระทำอย่างยิ่งครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับครูอนนท์ตุหายนะครับกลุ่มสาระอิสลามศึกษาแบบเข้มขอจบไว้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับ